สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขลาวพัฒนาทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิมาสรุปลาวพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่บ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยสรุปรวมทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ มื้อนี้หนูน้อยสิสรุปลาวพัฒนาให้จักหน่อยเนาะท่านผู้ชม ชุดสรุปแอดมินหนูน้อย หนูน้อยเห็นเลขมันชนกัน หนูน้อยไปเทียบเบิ่ง มันชนกันแล้วมันมาไหมท่านผู้ชม บ่รู้ว่างวดนี้สิมาตามนัดคือเก่าบ่ ลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชม มักกะจั่งจัดเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มักคือเลื่อนผ่านท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเอาไปเทียบกันเบิ่งแล้ว มันชนกันแล้วมันมาไหมท่านผู้ชม มื้อนี้กะสิอยากฟันวิ่งรูดให้นำเนาะค่ะเนาะ เอาแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางให้ทางช่องแอดมินหนูน้อยฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ต่อไปเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกก็สิเป็นของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรใหม่ท่านผู้ชม ท่านใดมักสูตรนี้สามคู่เด้อท่านผู้ชม สามคู่สามหาง บัดที่นี่หนูน้อยเอาเลขไปชนกัน หนูน้อยได้คู่เดียวหางเดียวหนึ่งเด้ท่านผู้ชม ถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ มันสิเป็นคือจั่งหนูน้อยว่าบ่ท่านผู้ชม ว่าหนูน้อยเอาสูตรใดชนกันเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม สำหรับชุดนี้สูตรนี้เป็นของหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้มีสามโตสามหางท่านผู้ชม เด่น 5 6 7 เลขติด 5 จับคู่ 55 65 75 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชม ต่อมา ชุดนี้เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วได้วางไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้งวดที่แล้วได้วาง แต่ว่าเลขหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ วางให้เบิ่งอีกท่านผู้ชมว่าแนวทางสิกลับมาบ่ ชุดนี้สี่คู่สี่หางท่านผู้ชม ชุดนี้ได้เด่น 4 เลขติด 2 4 5 6 จับคู่มี 42 44 45 46 ท่านใดที่บ่ทันเห็นแนวทางแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อท่านผู้ชม ของแอดมินหนูน้อยเป็นสูตรหวยคำนวณทั้งหมดเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของแม่นางเด้อท่านผู้ชม ของแม่นาง ของแม่นางเลขวิ่ง 9 5 7 3 1 2 เลขติด 4 6 8 เลขวิ่ง 1 กับ 2 นะคะ ของแม่นางตอนนี้เดินดีเด้อท่านผู้ชม เลขติดกับเลขวิ่งรูด เลขติด 4 6 8 เลขวิ่ง 1 กับ 2 นะคะ มักท่านใดพ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ ของแม่นางตอนนี้เลขติดเลขวิ่งเดินดีเด้อค่ะเด้อ จับคู่มี 71 91 51 31 เบิ้ลมี 44 66 99 ชุดสี่ตัว 0468 382 499 729 นะคะ งวดนี้สิไปสำนักใดท่านผู้ชม ลาวพัฒนาหยุดมื้อหนึ่ง สิไปถืกทางบ่น้อท่านผู้ชมมื้อนี้ หลักร้อยนะคะ เด่นหลักร้อย เด่น 4 5 6 นะคะ หลักร้อยนี่สูตรแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม ต่อมาพ่อจ่อยท่านผู้ชม พ่อจ่อยนะคะ ได้เด่น 2 3 4 จับคู่มี 74 84 94 83 93 92 72 40 และ 90 นะคะ ดับบนล่าง ดับ 1 นะคะ งวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่ แต่ว่าเลขเด่นเลขจับคู่บ่ผ่านเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางพ่อจ่อย ต่อมาของพ่อ กม. 10 ท่านผู้ชม พ่อ กม. 10 ได้เด่น 3 4 1 นะคะ เลขเด่นพ่อ กม. 10 นี่ อย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม 3 4 1 ต้องมาให้เห็น 1 ถึง 2 ตัวพุ้นเด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 45 46 48 49 13 14 18 19 หน่วยบนล่างนะคะ 2 3 4 5 6 ดับคู่บนล่าง 7 1 6 2 นะคะ ดับคู่เด้อท่านผู้ชม ดับคู่บนล่าง 7 1 6 2 นะคะ เลขเด่น 4 บ่ท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อย ชุดสรุปหนูน้อยคือบ่ชน 4 เนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าหนูน้อยสิสรุปให้แบบไหนท่านผู้ชม ปู่สังขะ ปู่สังขะเลขวิน 5 2 6 3 7 4 นะคะ ของปู่ก็มี 4 อยู่เด้อท่านผู้ชม เลขวิน เด่น 5 6 7 นะคะ จับคู่มี 52 53 54 62 63 64 72 73 74 ชุดสามตัว 574 576 นะคะ หนูน้อยมักเลขบ่คือหมู่เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ ต่อมา รวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยนะคะ เลขเด่น 3 4 5 เลขติด 9 6 3 สองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่งนะคะ เด่น 7 กับ 9 สองตัวสูตรสองนะคะ ได้เด่น 0 กับ 1 เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ล่มเด้อท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันนะคะ 6 กับ 1 เป็นเลขเด่นมาได้หนึ่งถึงสองตัว แต่ถ้ามาจะไปคนละทางนะคะ จะไม่กอดคอกันมา เป็นเลขเด่น แต่เป็นเลขดับคู่ 6 กับ 1 อย่าซื้อใส่กันเด้อท่านผู้ชม ตั้งแต่แอดมินหนูน้อยวางมา เลขไม่มาด้วยกันหนูน้อยนี่ ดับเอาอยู่ทุกงวดดิท่านผู้ชม รวมเลขเด่นห้าสูตร มี 3 4 5 9 6 7 0 1 ในนี่สิสามตัวแตกบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าหนูน้อยสิสรุปให้แบบใด เด่นเดินดีถ้ามา หนูน้อยขอเลือกเป็นเลข 5 เด้อท่านผู้ชม เลขติด ถ้าเลขติดมานี่หนูน้อยขอเลือกเป็นเลข 6 เด้อท่านผู้ชม สูตรนี้หนูน้อยบ่มัก หนูน้อยบ่ขอเลือกเด้อค่ะเด้อ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัว 7 กับ 9 หนูน้อยบ่มัก หนูน้อยบ่ขอเลือก สูตรสองตัว สูตรที่สอง สูตรนี้หนูน้อยขอเลือกเป็นเลข 0 ถ้าเลขมา เลขไม่มาด้วยกัน งวดนี้มันชนกันกับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ หนูน้อยขอเลือกเอาเลข 6 เด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่ มาเบิ่งชุดสรุปแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยก็สิเอาเลขในสูตรนี่ละท่านผู้ชม สรุปให้พ่อแม่พี่น้อง เด่น หนูน้อยขอเลือกเด่น เด่นวิ่งรูด คันผู้ใดมักชุดนี้ที่หนูน้อยสรุปให้นี่ท่านผู้ชมก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อ จัดได้เลย เด่นวิ่งรูด หนูน้อยขอเลือกเป็นเด่นวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ ขอเลือก 6 เด้อท่านผู้ชม วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง ขอเลือก 6 นะคะ หนูน้อยสิจับให้สี่ตัวนำเด้ท่านผู้ชม ชุดสี่ตัวนะคะ 8 80 6 5 เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยว่าเทียบเบิ่งแล้วมันเป็นไปได้ตัวเดียวท่านผู้ชม 65 ว่าจังใดคุณพ่อคุณแม่ มักนำบ่ อันนี้ถ้าท่านใดมักก็แตกเอาเด้อค่ะเด้อ มักนำบ่ท่านผู้ชม เลขน้อยๆ หาง หนูน้อยดึงมาจากสูตรนี้เด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ 0 หนูน้อยดึงมาจากสูตรนี้ หนูน้อยมาวางเป็นหลักร้อย 5 เอามาจากไส 5 หนูน้อยขอเลือกสูตรใหม่นี่ท่านผู้ชม สูตรใหม่นี่ห้างวดติดยังบ่หลุด หนูน้อยก็เลยขอเลือกสูตรนี่ลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ท่านใดบ่มักบ่ได้ว่ากันเด้อค่ะเด้อ อันนี้หนูน้อยมักแบบนี้ หนูน้อยก็เลยสรุปให้พ่อแม่พี่น้องแบบนี้ สูตรนี้ได้เด่น 5 6 7 เลขติด 5 ตัวเดียว หนูน้อยว่า 6 มันชนกัน หนูน้อยก็เลยให้รูด 6 มันชนกันกับสูตรนี้เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยเอาสูตรนี้เทียบคืนหลัง เทียบใส่กับสูตรเลขติดนี่ท่านผู้ชม สูตรเลขติด เพราะว่าเลขติดยังบ่หลุด 12 งวดติด ถ้าเข้างวดนี้ก็ 13 งวดติด ถ้างวดนี้หลุดก็คือโตไผโตมันเด้อท่านผู้ชม เลขที่หนูน้อยจับคู่ให้นี่สิบ่มีเลย ถ้าสูตรเลขติดหลุด หนูน้อยเอามาเทียบเบิ่งท่านผู้ชมกับสูตรนี่ มันชนงวดใดมันมาตัวนั้นเด้ท่านผู้ชม ชนงวดใดมางวดนั้นเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ชนไปที่เลข 6 เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยฟันรูดเจาะให้เป็น 6 เด้อค่ะเด้อ 6 บัดที่นี้ถ้าสูตรนี้บ่หลุด จังใดมันก็ต้องได้ 65 อยู่แล้ว หรือว่าท่านใดสิรูด 5 ก็ได้ หนูน้อยฟันให้รูด 6 เพราะว่ามันชนกันงวดใดมันมาแหมท่านผู้ชม หนูน้อยเอาสองสูตรนี้เทียบกัน บัดทีนี้พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปเทียบเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าสูตรนี้ท่านผู้ชม เลขติดนี่ 12 งวดติดยังไม่หลุดนะคะ หนูน้อยก็เลยเอาสูตรที่เดินดีที่สุดมาเทียบใส่ ชนงวดใดมางวดนั้น งวดนี้ชนคือ 6 ตัวเดียว บัดทีนี้ถ้าเป็นไปได้ สูตรนี้บ่หลุด สูตรนี้บ่หลุดก็ต้องเป็น 65 ท่านผู้ชม ถ้าหลุดก็คือตัวไผตัวมันเด้อค่ะเด้อ อันนี้หนูน้อยจับชนกันได้แบบนี้ท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จังใดมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ